สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนแรกเราจะทำน้ำจิ้ม <laughs> ให้ดู แต่ตอนนี้มันอยู่อีกคลิปนึงอยู่อีกเครื่องนึงอะเนาะแล้วก็ยังหาวิธีเอาออกไม่ได้นะคะ รัฐก็เลยจะมาทำปลาส้ม ปลาแซลมอนทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เลย อันนี้มันเป็นเหมือนกับเศษอะไรเงี้ยที่เขาตัดแล้วญี่ปุ่นอะ ที่เป็นตัวตัวหายากนะทุกคนนะ สิ่งแรกนะคะ ที่รัฐจะทำก็คือคลุกเคล้านะคะอันนี้เกลือนะ เกลือชมพูนะคะ แล้วก็มีรสดีใส่นิดหน่อย อันนี้เกลือแบบเม็ด รัดตำเอานะคะ เกลือชมพูก็คือ ฮิมาลายานะ นี่อันนี้น้องน้ำให้มาเราก็เลยเอามาใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว ข้าวค่ะ นี่มีข้าวสุกนะคะ แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย กระเทียม อันนี้4หัวนะคะ แต่กระปลาเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆ นี่ ปลาเต็มเลย อันนี้รัดล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ตั้งแต่ตอนก่อนไปทำงานนะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เอาเกลือลงก่อน ขยำ ทุกคน รัดก็ไม่รู้นะว่า กะเอาค่ะ กะปริมาณเกลือเอานะ นี่ดูเนื้อบางอันก็แบบสวยมากนะ อันนี้เดี๋ยวจะทำส่งไปให้พี่คนนึงด้วยนะคะ พี่บอกว่ารัดจัดมาเลย คิดตังมาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม มีเสียงแมวร้องทุกคน ครับผม <laughs> ทำงานต้องมีเสียงแมวร้องนะ นางไม่ได้ร้องอยากกินปลานะ นี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเค็มมากไหม แต่เราก็ ก่อนอื่นเราเกลือก่อนเนาะ เกลือลงก่อนอันดับแรกนะคะ เราจะได้รู้ว่ามันทั่วถึงแค่ไหนไง เราถึงทำอย่างนี้นะคะ ทำไมพี่รัฐใส่เกลือเยอะจังใช่ไหมอ่ะ ในเกลือนะคะ รัฐใส่รสดีไปนิดนึง นะทุกคน ไม่งวดที่แล้วมันเค็ม มีความรู้สึกอะเพราะรัฐเป็นคนไม่กินเค็มนะ แต่หลายๆคนอาจจะแบบพอดีอะไรเงี้ย นี่ก็ทำเนี่ยค่ะ ก็ทำ อันนี้ทำแบบสไตล์รัฐนะทำแบบรัฐนะ แต่มันอร่อยไง ก็เลยมาทำให้ดูดีกว่า มันง่ายดี นี่ อันนี้เราล้างนะ เศษนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเศษปลาแซลมอนเนาะ นี่เห็นไหม มีหมดเลย แล้วไปเจอมาทุกคนเหมามาหมดเลย นี่ มันมีวางอยู่4แพ็คนะ นี่นะคะ รัฐอาจจะใส่หมดหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ปริมาณและ <laughs> นี่ อันนี้นะคะ นี่ยังเหลือเยอะอยู่นะ นี่เราก็ใส่กะว่าเยอะนิดนึงนะ แล้วทุกคนก็จะสงสัยใช่ไหมโอ้ยพี่รัฐแค่นี้หรอ ไม่ ยังไม่เสร็จ อันนี้เราเอาออกมาอีกรอบนึง ทุกคนจะบอกโอ้ยพี่รัฐเอาฝามาวางเหรอ ไม่ฝามันอีกอันนึงนะ อันนี้ฝาอยู่นี่นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้จะทำพร้อมกันไปเลยทีเดียว กระเทียมค่ะ นี่ ขยำขยำขยำ กระเทียม ขยำ นี่ใส่กระเทียมเยอะๆอร่อยแล้วก็ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยนี่เราต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะทุกคน เหมือนรัฐก็ไม่รู้เหมือนกันอะเหมือนล้างเมือกมันเหรอ หรือว่ายังไง ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าคลิปวิดีโอไม่ค่อยอัดเท่าไหร่นะคะนี่ หูสวยอะทุกคนสวยอันนี้สวยอันนี้ไว้ให้คนไว้คนที่เสียเงินกิน <laughs> เดี๋ยวรัฐทำแล้วรัฐก็ จะอันนี้อีกรอบหนึ่ง อันนี้เราจะใช้หมดเลยนะคะเราก็เลยใช้มือนี้จับได้นะ นี่ง่ายไหม ง่ายนะใครก็ทำได้นะเอาจริงๆนี่ กลับเอาใส่แบบนี้เลยทุกคน ทำไมพี่รัฐเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมไม่มันได้อยู่ไง เราก็ขยำเดี๋ยวเราจะบีบนิดนึงนะคั้นนะคะเขาเรียกคั้นใช่ไหม เพราะมันไม่มีก้างมีอยู่แหละแต่ว่าไม่เยอะนี่เราก็ใส่ข้าว นี่ เราจะคั้นนะคะคั้นอีกรอบนึงแต่ตอนนี้เราทำให้มันเป็นชั้นๆก่อนมันจะได้รู้ว่าทั่วถึง นี่ดูทุกคน โอ้เนื้อ มีเนื้อดีๆติดมาด้วยเหรอ นี่อีกรอบนึง นี่ใส่เยอะๆกระเทียมอ่ะเป็นสมุนไพรนะคะช่วงนี้โควิดกินไปเถอะ เอาใส่ข้าวหน่อย ใส่ข้าวหน่อยนี่เดี๋ยวเราจะคั้นนะคะ เดี๋ยวเสียงลูกชาย เสียงลูกชายอยู่ข้างๆกอกแกกกอกแกกนะคะเดี๋ยว เอานี่ออกก่อน นี่เสร็จแล้วใส่กระเทียมเห็นไหม คุณเห็นไหมใส่หมดเลยกระเทียม4หัวแล้วใส่เยอะมากเลยเนาะ อันนี้เราใช้กระเทียมจีนนะคะเพราะว่า ไม่ได้ใช้กระเทียมญี่ปุ่นนะกระเทียมญี่ปุ่นแพงมาก เน็ตหนึ่งอยู่ที่ประมาณ700ถือว่าแพงนะ700 บาทอะกระเทียมญี่ปุ่นอะ ไม่ใช่700อย่าพูดผิดขอโทษ1,000ประมาณ1,000 3 เซนกว่า ประมาณ3 เซนกว่ารวมภาษีนะคะนี่ทุกคนดู นี่เราก็ขยำนะคะ ขยำโอ้ก็มีร่วงบ้างอะไรบ้างแต่บอกเลยว่าตรงนี้สะอาดนะ แต่เราก็ไม่เอาก็ได้ เราไม่เอาก็ได้นะ นี่เกลือได้ยินเสียงเกลือเราก็จะคั้นนิดนึงทุกคน นี่เห็นไหมเกลือแล้วใช้เกลือเม็ดตำเอานะ คั้นนิดนึงค่ะ อันนี้วิธีทำของรัฐนะคนอื่นอาจจะแบบหูอะไรเนี่ยใส่ถุงมือไง คนอื่นอาจจะแบบอะไรเนี่ยพี่รัฐมันไม่ใช่เนี่ย นะแต่ว่ากลัวมันไม่เค็มใช่ไหมถ้ามันไม่เค็มมันจะเสียนะทุกคนถ้าเกลือไม่ถึง รัฐเคยไปทำปลา อะไรนะบ้านเราอะที่เขาทำปลาส้มอะปลาสร้อยเหรอ ปลาตะเพียนอะปลาตะเพียนเล็กอะไปทำกับแม่นี่ดูทุกคนสวยไหมอันนี้จะเติมอีกนิดนึงนะคะเพื่อความ ที่เราคิดว่า กลัวมันเสียไงนี่ไม่เป็นไรเกลือนี้เอาไว้ใช้เฉพาะ <laughs> ครับผม ลูกชายร้องแล้วนะทุกคนเนี่ยค่ะ แค่เนี้ย แล้วเดี๋ยวรัฐจะต้องมันจัดเรียงค่ะ เรียงให้สวยนะ นี่วิธีทำใครก็บอกอุ้ยทำไมพี่รัฐทำแบบลวกลวกมากเลยไม่ได้ลวกนะทุกคนนะ เอาแบบจริง ๆ นะ กดก่อนค่ะ กดแล้วจะใส่ถุงแพ็คนะ ใส่ถุงแพ็คนะคะ เพื่อเอาไปส่งพี่เขาเดี๋ยวรัฐแพ็คให้ดูเนาะแต่รัฐจะปิดกล้องก่อนนะ ต่อค่ะทุกคนนี่นะคะ รัฐก็จะมาแพ็คใส่ถุงทำไมรัฐถึงเอาถุงเล็ก เพราะว่าเอากำลังกินเนาะกำลังกิน นี่นะเอาเลือกเอาชิ้นสวยๆนะคะ เลือกเอาชิ้นสวยๆ อันนี้ยังไม่เป็นนะ แต่ว่าเราจะใส่ถุงแพ็คเพื่อเอาไปให้พี่เขา พี่เขาสั่งไง แล้วก็นี่ นี่นะคะ นี่อุ้ยแล้วก็นี่ใส่อย่างละ3ชิ้นค่ะ เพราะว่าเผื่อพี่เขากิน อันนี้เดี๋ยวจะมาแพ็คให้พี่เขาสวยๆอีกทีนึงเนาะ นี่ เราก็จะแพ็คแบบนี้นะคะ พี่มิวครับ มิวมิวมานะทุกคน มิวมิวมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะแพ็คแบบนี้นะคะ ให้พี่เขาประมาณ 2-3 ถุงนะคะ นี่เพื่อให้เขาเอาไว้ไปกินได้หลาย ๆ วันนะ คือมีแมวมาค่ะทุกคน <laughs> ต้องรีบเก็บแล้ว นี่ ก็คั้นนิดนึงนะ คั้นนิดนึงแต่อย่าให้เนื้อปลาเละนะคะ เพราะปลาแซลมอนเนื้อจะเละง่ายนะ ก็ทำแบบพี่มิว พี่มิวไม่มาปีนแบบนี้นะลูก เพื่อเขาจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อเนื้อเขาจะได้ไม่เละนะ ลองทำดูบางคนอาจจะทำดีกว่ารัฐนะ รัฐทำแบบง่ายๆไหม โอเคนะคะทุกคน รัฐไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รัฐด้วยนะ ถ้าใครที่แบบเอ้ยทำง่ายกว่าที่คิดนะคะทำดู ลองทำดูค่ะ ง่ายมาก แต่ข้อของตัวเองจะใส่ไว้ในแพ็คแล้วก็ปิดนะคะ ปิดไว้ก่อนนะ2-3 วันแล้วค่อยใส่ตู้เย็นนะคะ โอเครับไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ